สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ มาพบกับคนบ้านนานะคะ วันนี้ก็จะพามาดูต้นข้าวนะคะ ก็ตั้งแต่พายุโนอึลมานะคะ ดูนะคะ ดีใจมากเลย ดูสิ น้ำ น้ำนะคะ มีแต่น้ำนะคะพี่น้อง ดูนี่ แต่ก่อนตอนตรงนี้นี่ไม่มีน้ำเลย แต่ตอนนี้ดูสิคะ น้ำเยอะมาก แต่ก่อนตรงนี้จะแล้งนะคะ แล้งมาก นี่ค่ะ พอโนอึลมานะคะ น้ำเยอะแล้วนะคะ เนี่ย เยอะนะ น้ำ เอ๊ะ เยอะแยะ ข้าวก็เริ่มงามแล้วนะคะ อันนี้ มาดูต้นข้าวนะวันนี้ มาดูนา ก็ฝากกดติดตามคนบ้านนาด้วยนะคะ ก็ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่เข้ามารับชมนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามานะคะ มาดูบรรยากาศของคนบ้านนานะคะ อันนี้เป็นที่นานะคะ นี่ก็จะพามาดูน้ำ น้ำเยอะมาก น้ำมันก็เยอะมากเลยนะ มองไปทางไหนก็มีแต่น้ำ น้ำจะเต็มทุ่งนาแล้วนะ แต่ว่าหญ้าเยอะอยู่นะที่นี่ นี่นะ ตรงนี้หญ้าเยอะเหมือนกัน ต้นข้าวก็จะงาม ต้นข้าว พามาดูน้ำในนา อันนี้เป็นน้ำ น้ำเยอะ น้ำเต็มคันนาเลย น้ำเต็มนาฝั่งนี้ก็จะเป็นหญ้าเยอะหน่อยนะ ไม่ได้ ยังไม่ได้ ไม่ได้ฉีดยานะตรงนี้ นาตรงนี้ พามาดูนานะ สวยนะ ตอนแรกก็คิดว่าเดี๋ยวจะไม่มีน้ำแล้ว ขอบคุณโนอึลนะ พายุโนอึลมารอบนี้ก็น้ำมาเต็มเลยนะ พอมีโนอึลมา น้ำเต็มทุ่งนา น้ำ โอ้ น้ำเต็มแล้ว น้ำในนา ชื่นใจนะคะ พอเห็นน้ำอย่างนี้ก็ชื่นใจ น้ำในนาเห็นชื่นใจ ก็มาดูบรรยากาศต้นข้าว ต้นข้าว ต้นข้าวงามงามแล้ว ต้นหญ้าก็มีนะในนา ตรงนี้ไม่ได้ฉีดยาฆ่ามาฆ่าหญ้าไม่ได้ฉีดยาฆ่าหญ้าเลยตรงนี้ ตามธรรมชาติก็ฝั่งนู้นก็จะเป็นหญ้าเยอะหน่อยนะหญ้าเต็ม ต้นหญ้านะ ต้นข้าว ถ้ามีน้ำนี่ตั้งแต่ช่วงหว่านเนี่ยก็คงจะดี อันนี้ก็ตอนแรกข้าวก็ขึ้นดีอยู่หรอกนะคะ แต่มาหลังๆแล้ง พอแล้งแล้วต้นข้าวมันก็ตาย แต่ตอนนี้โนอึลมา จากแล้งๆเนี่ยก็คือน้ำมาพรืบเลย เห็นไหม พอโนอึลมาน้ำน้ำก็มาเต็มเลยนะคะ ขอบคุณพายุโนอึลนะ โอ้ยปีนี้ได้โนอึลช่วยชีวิต ชาวนานะ เนี่ยก็เพราะมีโนอึลนี่แหละ ข้าวถึงได้น้ำขนาดนี้ค่ะ โอ้พี่น้อง ดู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 น้ำ จากที่แล้งจากไม่มีน้ำสักนิดนึงเลยเนี่ยมาเนี่ย โอ้ดีใจ ใจหลายได้น้ำข้าวก็งามแล้วนะ วันนี้ก็พามาดูต้นข้าวที่นานะ บรรยากาศที่แบบไม่มีมลพิษเลยนะที่นี่ แบบ ปลอดสารพิษมากที่นี่อากาศแบบบริสุทธิ์สดชื่น อากาศทุ่งนาเนาะ ก็น้ำเยอะๆงี้ก็ ใส่เบ็ดนะพี่น้องหาปลา <laughs> นะ อ่าอันนี้มันพามาดูต้นข้าวนะคลิปนี้ ก็ วันนี้ก็ขอ จบเพียงแค่นี้นะคะสวัสดีค่ะ บ๊ายบายนะคะก็ให้ดูทุ่งนาไปลากันด้วย เสียงนกในทุ่งนา <laughs> โอ้ยบางคนก็ไม่ได้สัมผัสชีวิตอย่างนี้นะ เสียงลมพัด ธรรมชาติ มองเห็นภาพธรรมชาติแล้วก็สดชื่น สดชื่นมากนะ โอ้มีน้ำแล้วก็ดีใจ โอ้ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามากดติดตามมารับชมนะคะบ๊ายบายค่ะ